สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูจอยออกกำลังกายเป็นวันที่สามแล้วนะคะ มาร่วมโปรเจกต์ StrongSM ด้วยกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเรามีร่างเดียวนะคะ เราก็ต้องดูแลให้ดีไปเลยค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ครูจอยด้วยนะคะ มา let's go เริ่มกันเลย ไปละ อาจจะค่อยๆเบาๆช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอายุมากแล้ว ก็ต้องเริ่มเริ่มทีละนิดทีละนิดเบาๆไปก่อนนะคะ มาค่ะ มาเริ่มไปด้วยกันค่ะ สุขภาพดี สวยแข็งแรง fit and firm ไปด้วยกันนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ วันแรกๆก็เบาๆไปก่อนนะคะ มาค่ะ let's go.
Jingle funky bells.